ดีครับ ผมชื่อเด็กชายธวัชชัยบุตรพันธ์มาครับ ชื่อเล่นน้องแคนดี้ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถครับ นี่ครับ มันขึ้นไปไม่ได้ครับ ผมขอขึ้นไปก่อนนะครับ ครับ ขึ้นเลยครับ ครับ ภายในนี้ยังแก้งอยู่ครับ ทางหลังมันเปิดอยู่ครับ แล้วก็ มีเศษกระดาษครับ นี่ครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็ สามารถนั่งได้ครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็สามารถนั่งได้ สามารถยกไปไหนก็ได้ ลงมาแล้วครับ นี่ครับ ก็ท้ายรถจะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้ ผมพามาดูครับ อันนี้สามารถ เลื่อนแบบนี้ได้ครับ นี่ก็สามารถปิดได้ ตรงนี้ก็ได้ครับ ตรงนี้ก็ได้ครับ เลื่อนแบบไหนก็ได้ตามใจชอบครับ แล้วก็ ภายในรถคันนี้ ที่จะ นี่ ครับ ก็ประตูจะเปิดสองท้ายครับ แต่ มันเปิดท้ายเดียวครับ ครับ ใช่ครับ แล้วก็มีกุญแจครับ ครับ สามารถขับยังไง ก็ได้ครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ได้ครับ มีไฟเลี้ยวไปไหนก็ได้ครับ เบรกก็ได้ครับ เดินหน้าถอยหลังถอยหลังไปมาก็ได้ครับ ก็อันนี้ที่ไปนี้ที่เบรกอันนี้ที่ให้เบรกสุดขีดครับ อันนี้เป็นแบบปะแอร์ นี้ก็ด้วยครับ ครับท่านผู้ชมครับดูนี่ครับ นี่ครับ มันจะเกินครับ มันจะมีนาฬิกาอยู่ครับ ว่าหมดน้ำมันยังครับ มีกุญแจด้วยครับที่ผมถอดออกให้ดูนี่ครับ ที่หน้าซ้ายลงขวาก็ได้ครับ ก็กดอันนี้ ไม่ต้องกดก็ได้ครับ ก็ กดอันนี้ออกไม่ได้ครับ อันนี้ก็ดึงลงมาไม่ได้ครับ อันนี้ มันก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับ อันนี้เป็น กุญแจครับ กุญแจใหม่ครับ ดูครับ ตอนนี้เหรียญใครครับ เดี๋ยวไปแม่ เดี๋ยวไป เอา พอแล้ว พอแล้วแม่